คือ คือแตงโมอ่ะ มันมีค่ามากกว่าที่จะไปตีความเรื่องเงิน ค่าของแตงโมมันไม่ได้อยู่ที่ตรงเงิน ตอนนี้พอมาตีค่าความตรงเงินตรงอะไรต่ออะไรอ่ะ ฉันก็รู้สึกว่า ระแวงความรัก ฉันจะมีความรู้สึกที่จะต้องพูดออกมาให้แตงโมฉันจำเป็นที่จะต้องขอใครเหรอ ถ้าเกิดสมมติว่าฉันจะต้องขอ ฉันจะขอให้วิญญาณของแตงโมมารับรู้ของความรู้สึกของแม่ทุกคน หลายๆคนไม่ใช่เราคนเดียวนะขอให้รับรู้ว่าแม่ทุกคนยังรักแล้วก็ห่วง แล้วก็ จะ คิดถึงอยู่ จนกว่าเราจะได้เจอกันเลยล่ะ
แล้วถ้าถึงวันนั้นคุณแม่เขาไม่ยอมให้ใครขึ้นไปกล่าวเลยไม่ขึ้นไปพูดเลย
ไม่เป็นไรถ้าไม่ให้ฉันขึ้นไปพูด ฉันจะพูดข้างล่าง ฉันจะยืนพูดตรงไหนก็ได้เพราะว่าการที่ฉันแสดงความรักแล้วก็หวังดีให้กับแตงโมเนี่ย มันไม่จำเป็นที่จะต้องไปยืนอยู่บนเวทีหรือตรงไหนก็แล้วแต่ตรงไหนก็ได้ แล้วก็ อ่า แล้วก็ ความรักของฉันเนี่ย ถึงแม้ว่าฉันจะเป็นกระเทย แต่ฉันบอกแล้วที่ฉันรักแตงโมแบบ เหมือนลูกสาวแท้ๆคนหนึ่งตั้งแต่วินาทีแรกที่เจอกัน จนกระทั่งวันที่เขาจากไปเพราะฉะนั้นความรักของฉันนะไม่มีข้อจำกัดอะไรใดๆทั้งสิ้น ไม่มีหัวโขนไม่มีผลประโยชน์อะไรใดๆเข้ามาเกี่ยวข้อง จะมาเป็นมาตายมึงก็กลับมาไม่อยากให้มึงนอนหนาวเหน็บอยู่ในน้ำ ขอให้พระแม่ ปล่อยตัวมันมาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า กลัวมันหนาว คือชีวิตแตงโมเนี่ยเป็นเป็นเป็นชีวิตที่ ลำบากฝ่าฟัน แล้วก็อดทนเจอเรื่องอะไรแรงๆมาตลอดชีวิต เราก็ไม่อยากให้มัน จุดสุดท้ายของมันน่ะมันควรจะอยู่ในที่ที่อบอุ่นในอ้อมกอดของใครสักคนหนึ่งไม่ใช่หนาวเหน็บอยู่ในน้ำแล้วก็ขอก่อนที่เราลาเราจะลาจากกันน่ะ แตงโมชวนไปกินข้าวชวนไปนอนที่บ้าน ก็ไม่ค่อยได้ไป เพราะด้วยอายุเยอะแล้วใช่ไหม แต่ถ้าย้อนกลับไปได้ว่ามันจะถึงวันนี้ ฉันจะใช้เวลาทุกวินาทีอยู่กับแตงโมให้เธอมีความสุขที่สุดก่อนที่เธอจะจากไป ฉันขอโทษนะที่ฉัน ที่ฉันไม่ได้ไปอยู่กับเธอ ก่อนที่เธอจะจากไปฉันขอโทษเธอจริงๆแตงโม